อันนี้ช่วงเช้าหลังเปิดกรงนะครับ พาน้องเล่นสมหวัง อ้าวพี่สมหวังโชว์ขึ้นหน่อย อ่าไม่เอาไว้ เอาไว้โอ้เอาไว้เอาไว้เอาไว้เผลอไม่ได้นะครับจะออกไปหาเพื่อนเห็นแล้วครับเนี่ย ไปเข้าไป อันนี้ก็คือลูกแมวกับต้นไม้นะครับ อันนั้นส่วนแม่เอาไว้นะครับ <laughs> กระดิกหางให้ลูกเขาดูแล้วมันเวียนมาหลายรอบแล้วนะ ทำไมไม่ไปเล่นที่อื่นครับต้นไม้ต้นไม้ นะ มา โอ้ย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  อืมดอกไม้นี่คือ ไม่น่าจะรอดวันนี้ ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วดูสภาพแล้ว ไหนอ่ะ
เอาเขาไปยืนโอ้ย
เห็นน้องเอีย ใส่
หน่อยทอยังนี่กับเขาไปนะ
เออแอบแอบ
ที่นอน ที่นอน เล่นเป็นเล่นเลยเข้าไป
อาตาจะไป
วันนี้ก็พาแม่ออฟไว้มาฉีดยาซื้อเสื้อใส่ให้แม่ออฟไว้ด้วยกันลูกๆกินนมแล้วก็
กันแผลแตก
กันแผลแตก
สมหวังถึงแล้ว
อ้าวลงดิ
เอาเอาแม่เอาไปออกนี่
เอ้
นี
เย่
ซื้อเสื้อให้ใหม่แล้วนะครับ
ไม่เอาไว้ทำไมเดินแบบนั้น
แมวไว้เดินเป็นไหมแมวเอาไว้
ไม่เอาไว้งงอะไรมา
ใส่เสื้อทีไรเดินไม่เป็นทุกทีเลย ตาตั้น
หมอหมอใส่ให้นะ
อันนี้หมอใส่ให้เองเลยนะครับ ไปเอาไปเอาไปเข้าเห็นไหมแม่เขาไว้เดินไม่เป็นอีกแล้ว งงกับเสื้ออีกแล้ว
ไม่ชินไงไม่ชิน
อืม พอดีกันแผลแตกอืม อันนี้ครบ
อยู่ในนั้นแหละ
ฮ่าสมหวังไอ้นี่สมหวัง ผ้าพันคอแถมฟรี
จะออกมาอีกแล้วเนี่ยต้องเอาตะกร้าออก
อืม เอาตะกร้าออกแล้ว ตะกร้าออกมาไว้ข้างนอก อืม
หนูจะไปไหน หนูไม่ต้องไปแล้ว อยู่ในนี้แหละ
อืม
อย่าขยันเดินจัง
เออขยันเดินเดี๋ยวแผลฉีกอีก หมอยิ่งกลัวแผลฉีกอยู่ อืม จบจ็อบ